I never.
เออเออนั่นเห็นไหมเขาได้อยู่เออเขาดูท่า
เอาจนสิมานั่ง
อุ้ยไป
ไผ
เออพอได้หัวพอได้หยังอยู่
ไผไผ
ตื่นขึ้นมา
เข้าเจ้าก็เห็น
เว้า ยายากะเบิ่งซะเกิน
ยามเขาไปหันไปนี่เข้าเจ้าเห็นเนาะเข้าเจ้าเห็นเฮาเขาเจ้าก็โอ้ยข่อยติดตามข่อยเบิ่งหลานเจ้าซุมื้อเด้อนะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อสนอก
ไปตลาดก็มีคนถามอยู่ก็บอกว่าอยู่นำแม่แตนอยู่ขอนแก่น
เออ
ข่อยมาเลี้ยงบ่ได้ดอกข่อยบ่แข็งแรง ลางคนก็ว่าเอาคือบ่หลานมานำแหน่ โอ้ยหลานอยู่ขอนแก่นอยู่เทิงของยายแตนว่ะ
เออ
ฮึบฮึบฮึบไหนเพทำดูดิน้องเพทำดูดิ
ข่อยเอามานำอยู่ในโทรศัพท์นี่
โดนๆก็จังไปหาเพิ่นเที่ย
พอแล้วไปพุ่นบ่การ์ตูน
เที่ยสองมื้อสามมื้อก็จังมา
นี่หนอกเนาะ
คันบ่มาก็บ่ฮอดบ้าน
อะไรล่ะลูก เอาให้หน่อย ให้หน่อย เออให้หน่อย
อันแบตไม่หมดเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยญาติว่าได้เบิ่งขอบคุณค่ะทั้งสอง
อ่าไปยืนอยู่หมองเก้าไปยืนอยู่หมองเก้า
เอามา อายืนอยู่ที่เดิมแต่คำว่าบัว เขาบอกว่าย้ำมัน บ่ ฮึบฮึบเออฮึบฮึบฮึบเออเออเออ เต้นนั่นล่ะ โอ้ยนะเออ เดินนะเออไม่หุ่น ฉลาดเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาเต้นให้ไงลูกท่าอะไร